สวัสดี ความเพียรสี่มีไว้ให้สร้างสาร สัมมปทานะขมธรรมนำวิถี สังวรปทานะเพียรพยายามทำความดี เพียรปกป้องสิ่งไม่ดีให้หนีไกล ปหานะปทานะ คือเพียร เฝ้าระวัง พยายามยับยั้งอย่าหวั่นไหว อกุศลกรรมเกิดแล้วและผ่านไป จะไม่ให้เกิดขึ้นใหม่ให้เสื่อมทราม ภาวนาปทานะคือสงบ จบที่สุข สร้างกุศลเพื่อพ้นทุกข์พ้นพงหนาม กุศลกรรมทำให้เกิดในทุกยาม เพื่อความดีความงามตามสมควร สุดท้ายคืออนุรักขปทานะ เพียรประสานบุญกุศลให้ปนป่วน กุศลกรรมความดีที่ประมวล อนุรักษ์และชักชวนล้วนข่มคิด ความเพียรสี่ทางธรรมชี้นำชัด ให้เห็นแจ้งแจ่มจรัสธรรมสถิต ความเพียรสี่มีสาระแฝงข้อคิดเพื่อบ่มจิตบ่มใจให้อุ่นบุญ เพียรทำสิ่งที่ดีๆย่อมมีสุข เพียรก่อกรรมทำทุกข์ก็ว้าวุ่น เพียรกุศลสร้าง กุศลให้ผลบุญ อกุศลมีแต่วุ่นและขุ่นมัว ครูเล็กลำปาง วันละกรออนไลน์ วันพุธเริ่มต้นวันใหม่ มีแต่ความสดชื่นสดใสสุขใจ พบแต่สิ่งดีๆตลอดวัน ก้อนหินหนักแค่ไหนถ้าเราไม่แบกมันก็ไม่หนัก คำพูดที่ไม่ดีถ้าเราไม่เก็บมาใส่ไว้ในใจก็ไม่ทุกข์นะครับ